มาต่อที่ฟุตซอลไทยครับเข้าฟิตเนสเตรียมรับมือบราซิลครับวันพรุ่งนี้ ฟุตซอลทีมชาติไทยฟิตซ้อมร่างกายต่อเนื่องครับที่ห้องฟิตเนสโรงแรมวินแฮมเมืองบูคาราประเทศอุซเบกิสถาน เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับเกมฟุตซอลโลกนัดที่ สาม ซึ่งจะต้องพบกับทีมชาติบราซิลครับทีมอันดับหนึ่งของโลก ฟุตซอลไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายฟุตซอลโลกได้เป็นที่แน่นอนแล้ว หลังจากที่เอาชนะโครเอเชียและคิวบาทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมี หก คะแนนเต็มเท่ากับบราซิล และต้องไปตัดสินตำแหน่งแชมป์กลุ่มกันในเกมสุดท้ายครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้เนี่ยโค้ชฟิตเนสนะครับได้ให้นักเตะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และใช้อุปกรณ์เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้นักกีฬามีความพร้อมที่จะรับมือกับทีมชาติบราซิล ซึ่ง session นี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที กฤษอลันสัญญาลักษณ์ครับนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทีมชุดนี้ในการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ กล่าวว่า รู้สึกดีใจครับที่สามารถยิงประตูได้ในเกมกับคิวบา และช่วยให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะและผ่านเข้ารอบต่อไปของฟุตซอลโลกได้
ส่วนเกมกับบราซิลนะครับโอ้โหแมตช์ล่าสุดนี้ถล่มโครเอเชีย
แปดหนึ่ง
ใช่ฮะขาดลอยเลยนะฮะก็เป็นทีมเต็งนะฮะก็จะพยายามเก็บประสบการณ์จากทีมใหญ่ๆที่มีประสบการณ์สูงครับเพื่อต่อยอดสู่อนาคตในการเล่นให้ทีมชาติโดยโค้ชมิเกลครับพยายามเน้นเกมรับ
ครับ ครับ
เพราะบราซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นทีมระดับโลกเราต้องพยายามเล่นเกมรับและหาจังหวะโต้กลับรู้สึกดีใจครับที่ได้เจอนักเตะระดับโลกเราต้องเอาประสบการณ์จากทีมใหญ่ๆแบบนี้ให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตก็ฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยให้กำลังใจเชียร์ด้วยนะครับพวกเราจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ก่อนหน้านี้นี่เราชนะมาสองเกมนะฮะ
ครับ
ชนะโครเอเชียนะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะมาได้
ชนะคิวบาไปสิบประตูต่อห้านะครับ
ใช่ครับ ก็มีลุ้นมีได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
กับเกมคิวบานะครับก็นัดต่อไปเนี่ยเจอบราซิลที่สนามบูคาร่า Universal Sport Complex ที่อุซเบกิสถานนะครับยี่สิบกันยายนครับเวลาทุ่มครึ่งถือว่าเวลากำลังสวยพรุ่งนี้นะฮะทุ่มครึ่ง
คุณคุณปาล์มคิดว่าทีมฟุตซอลไทยมีโอกาสชนะบราซิลไหม
ก็ถือว่าเหนื่อยยากเพราะว่า
มันจะมีวิธียังไงบ้าง เราหวังพึ่งโมฮัมเหม็ดอุสมานมูซาได้ไหม
รับแล้วรอสวนกลับ รับแล้วรอสวนกลับ
อืม
นะฮะแต่ว่าแหมในเกมนัดสุดท้ายก็ไม่แน่ครับต้องบอกแฟนกีฬาก่อนนะว่าก็มีหลายๆสื่อวิเคราะห์นะฮะ
ครับ
การที่เราถ้าเข้าเป็นระดับที่สองเนี่ยมีโอกาสเจอกับฝรั่งเศส
อืม ครับ
นะฮะขณะเดียวกันอาจจะได้เห็นอีกกลุ่มหนึ่งอิหร่านการละครก็ใช้คำนี้
<laughs> อิหร่านกันละโอเคฮะ
นะฮะคือเขาพยายามเลี่ยงเพื่อที่จะมาเจอเรานะ
แล้วอย่างนี้บราซิลจะเลี่ยงไหม ลงมาเป็นอันดับสองไหม
นี่แหละต้องรอดูว่าเขาจะอ่านเกมในลักษณะแบบไหนเพราะถ้าเราเจอฝรั่งเศสหรือเจอเจอโกเตมาลาเนี่ย
อ่า ครับ
มันมีโอกาสนะฮะแต่ขณะเดียวกันอาจจะทำให้ฝั่งของอิหร่านต้องมาเจอเราอยากเจอเรามากกว่า
อ่า อ่า อ่ะลองดูนะครับ